สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Nexthome Studio นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับการใช้งานระบบ Mac OS นะครับของสายอาชีพสถาปนิกนะครับ หรือคนที่สนใจด้านสถาปนิกนะครับ interior อะไรพวกนี้นะครับ หรือนักศึกษานะครับ สายสถาปัตยกรรมนะครับ อยากสนใจนะครับมาใช้ Mac นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะเห็นว่ามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับนักศึกษานะครับ ผมก็เลยลองทำนะครับ คลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเห็นยังไม่มีใครนะครับทำเลยนะเรื่องโปรแกรมนะครับเกี่ยวกับ Mac นะครับโอเคนะครับ ทีนี้มาแนะนำนะโปรแกรมนะครับที่จะใช้นะครับในวงการสถาปัตยกรรมเมืองไทยนะครับ ขอเป็นเน้นที่เมืองไทยนะครับ โปรแกรมแรกนะครับก็คือ AutoCAD นะครับ AutoCAD นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ โปรแกรมพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่เรียนสายอาชีพนี้นะครับ จะใช้งานโปรแกรม AutoCAD ตัวนี้กันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะว่า เป็นแบบไหนนะครับ ก็ หน้าตานะครับหลักๆก็จะคล้ายกับ AutoCAD ในตัวโปรแกรม Windows นะครับ คำสั่งเหมือนกันนะครับ คล้ายกันเหมือนกันเลยนะครับ จะมีหน้าโมเดลเหมือนกันนะครับนี่ มีหน้าโมเดลเหมือนกันนะครับ มี Layout นะครับ นี่มี Layout เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยโปรแกรมในตัว AutoCAD ในตัว Windows นะครับ ตัวพวกไอคอนน่าจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะตัวนี้อยู่มาด้านนี้นะ Workspace หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ คำสั่งพื้นฐานเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่คำสั่งบางคำสั่งนะครับ ในตัวโปรแกรม AutoCAD ใน Mac OS นะครับ ก็จะไม่มีนะครับ เอาง่ายๆว่าคำสั่งไม่ครบนะครับ มันจะโอเค มันจะเหมือนกับ AutoCAD รุ่นเก่าๆนะครับ แต่ว่าวิธีการก็เหมือนกันนะครับ การเขียนเหมือนกัน การส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ไม่ใช่special ทางด้าน AutoCAD นะครับ ก็ถือว่าแค่เป็นคนที่ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือฟอนต์นะครับ ฟอนต์ของ AutoCAD เนี่ยจะต้องลงให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือมันจะมีหลักๆด้วยกัน 2 ชนิดนะครับ ก็คือฟอนต์ UPC นะครับ ฟอนต์ UPC นะครับ ลงผ่านโดยการ ลงไปที่นะครับ แล้วก็ไปที่ฟอนต์ อื่นๆนะครับ แล้วก็มาที่ font book นะครับ ลงผ่าน font book นี้นะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ add font ไปนะครับ ง่ายๆ หรือจะโยนฟอนต์เข้าไปได้เลยก็ได้เลยนะครับ แต่จะมีฟอนต์สำหรับ AutoCAD นะครับ โดยเฉพาะนะครับ ฟอนต์ตัวนี้นะก็จะเป็นฟอนต์ที่นามสกุล .thx นะครับ ตัวนี้นะก็แนะนำว่าให้ลงผ่านในเฉพาะ AutoCAD อย่างเดียวนะครับ คือเวลาเราเปิด CAD เนี่ย เราจะโหลดฟอนต์มาแค่ในตัว AutoCAD นะครับ จะไม่ไปพัวพันกับตัวฟอนต์ในตัวเครื่อง วิธีการนะครับ ก็ไปที่ AutoCAD ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วมาที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับนี่นะครับ มาที่ Support File นะครับ แล้วก็ add เพิ่มเข้าไปนะครับโดยการ add ตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มฟอนต์นะครับสำหรับ AutoCAD ใน Mac OS นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่บริษัทออกแบบในไทยนะครับ ใช้งานก็คือ SketchUp นะครับ นี่นะครับ SketchUp ของตัว Mac OS นะครับ จะคล้ายกับ SketchUp ของตัว Windows นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันนะ แล้วนี่นะครับ เหมือนกันคำสั่งเดียวกันเลยนะครับ สามารถใช้งานเมาส์เหมือนกันนะครับ Extension ติดได้เหมือนกันนะครับ นี่ extension นะครับ นี่อันนี้ตัวนี้นะ ได้เหมือนกันเนี่ย1001อะไรพวกนี้หรือมี extension อะไรก็ใส่เข้าไปได้เหมือนกันใช้โหลด extension ได้ตัวเดียวกับตัว Windows ใช้งานได้เลยนะครับ Warehouse เข้าได้เหมือนกันโหลดไฟล์เข้ามาได้ปกตินะครับ เหมือนกับตัว Windows นะครับ ส่งข้ามแพลตฟอร์มนะครับ ได้ปกติผมจะไม่ได้ส่งผ่าน thumb drive นะครับ ผมจะส่งผ่านตัว cloud นะครับ แล้วก็ส่งผ่าน Line นะครับ คนรับก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าส่งผ่าน thumb drive เนี่ยอาจจะต้องถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะผ่าน NTFS อะไรสักอย่างเนี่ยไม่ได้นะครับ มันต้องเป็น format FAT32 นะครับ ถึงจะข้ามแพลตฟอร์มระหว่าง Windows กับ Mac ได้นะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ก็ส่งผ่านกันใน Line นะ ต่อไปนะครับ คนที่ ทำงานนะครับในลักษณะ BIM นะครับ ตัว Mac OS นะครับไม่มี Revit นะครับ ถ้าจะใช้นะครับต้องใช้ Parallel Windows นะครับ ผมไม่ได้ใช้ Revit นะครับ ก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าการใช้งานเป็นยังไง คล่องแค่ไหน ลื่นแค่ไหนนะครับ ผมจะใช้งานใช้ Vectorworks นะครับ ตัวนี้นะครับ Vectorworks ก็เป็น native นะของตระกูล M แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ArchiCAD นะครับ ArchiCAD ก็สามารถเป็น native นะครับของตระกูล M เหมือนกัน ก็สามารถใช้กับเครื่อง Mac OS ได้นะครับ โดยทั่วไปนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าเมืองไทยไม่ค่อยมีคนใช้ Vectorworks นะครับ ก็เลยไม่เคยข้ามแพลตฟอร์มนะครับ ระหว่าง Mac กับ Windows นะครับ ถ้า Vectorworks ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค แล้วก็ ตัวต่อไปนะครับ เมื่อเราตั้งปั้นโมเดลนะครับ 3D มาแล้วนะครับ เราจะเอาไป render นะครับ Mac OS ไม่มี Lumion นะครับ Mac OS ไม่มี D5 นะครับสองโปรแกรมนี้ไม่มีในยังไม่มีใน Mac OS นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่า Mac OS เนี่ยมี Enscape นะครับ ก็คือโปรแกรม Render นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Twinmotion นะครับ Enscape เนี่ยจะเป็นเสียรายเดือนนะ เป็น Subscription นะครับ เสียรายเดือนเดือนประมาณพันไปปลายกับ 2,000 1,700 1,800 ประมาณนี้นะครับ ต่อเดือนนะครับ แล้วแต่ว่า Twinmotion เนี่ยจะฟรีนะครับ จะเป็นของ Epic Game นะครับ วิธีการก็คือไปลง Epic Launcher มาก่อนนะครับ แล้วก็จาก Epic Launcher นะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค เกมอยู่ไหนเอ่ยนี่ เดี๋ยวนะ Epic Launcher ใช่ไหมนี่อีเกมก่อนนะเนี่ยนะครับ Epic Game Launcher มาก่อนนะครับ พอเราโหลดตัวนี้มานะครับ เราในตัวนี้ก็จะมีตัว โปรเจกต์นี่เรากันต้องตั้งตัวจะมีให้ Twinmotion นะครับ เราก็เลือกเวอร์ชันนะครับ แล้วก็เลือกลงนะอันนี้ผมลงตัวเวอร์ชันตัวล่างนะ2003 นะครับ เนื่องจากเป็น Mac Air นะ ผมกลัวมันไปไม่ไหวก็เลยลองลงตัวล่างก่อนนะครับ โอเค ทีนี้นะ เราก็มาลองดู Twinmotion กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่นะครับ Twinmotion นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว T นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ เราดูหน้าตาของ Twinmotion ก่อนนะ Twinmotion นะครับ เป็นตัว Render นะครับ โดยใช้ Render Engine ของ Unreal Engine นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ทำเกมนะครับ เป็นการใช้งานฟรีนะครับ ก็คือเราสามารถสร้าง Render ไฟล์ภาพเอาไว้นะครับ เบื้องต้นนะครับคือผมก็ยังไม่ได้เซียนนะ หลักๆนี่นะครับ หลักๆผมก็จะลบก่อนนะ โอเคนะครับ ผมก็จะลบก่อนนะ แล้วก็ สร้างพื้นนะครับ landscape นะ สร้างเป็นพื้นมาก่อนนะครับ โอเค เราก็จะ import โมเดลเข้ามานะครับ เราอาจจะ import โมเดลเข้ามาสักตัวหนึ่งนะครับ เอาเป็นตัวไหนดีเอ่ย import เข้ามานะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ import โมเดลเข้ามานะครับ ทีนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากที่ลองทำนะครับ โมเดลนะ เราต้องมาตั้งเช็คว่าเป็นโมเดล back front นะครับ ให้ดีด้วยนะครับ เราต้องมานั่งเช็คโมเดลว่าเป็น back front ให้ดี มันก็จะว่า Twinmotion มันจะ เรียกว่าอะไร มันจะอ่านแต่ front นะ ไม่อ่าน back นะครับ ไปให้เป็นโปร่งๆนะครับ หลักการที่ผมลองมานะ นะครับถ้าจะตั้งนะครับสมมติตั้งเป็นตึกๆธรรมดาเนี่ยนะครับ นะครับ เราก็มาสร้าง scene นะครับ media นะครับ สร้าง scene โอเคนะครับ อาจจะ ขอปรับ location หน่อยหนึ่งนะครับ location นะ เปลี่ยนนะ เราก็ ปรับนะครับ location นะครับย้ายมาอยู่เมืองไทยนะครับ ย้ายมาอยู่เมืองไทยสักหน่อยนะครับ นี่นะครับมาอยู่เมืองไทยนะครับแหม ย้ายมาอยู่เมืองไทยนะแล้วปรับเวลานะครับ ปรับเวลานะครับ นี่นะครับปรับเวลานะ กี่โมงนะครับ ขอดูรูปเต็มดีกว่า มองไม่เห็นนะ เราก็สามารถตั้งนู่นนี่นั่นได้นะ โอเคแล้วจะหมุนตึกหน่อยดีกว่า โอ้โอเดี๋ยวก่อนนะพอที ต้องไปนี่เลือกทั้งหมดนะครับนี่เลือกทั้งหมดนะ ปกติเอาก่อน โอเค เลือกทั้งหมดนะทั้งหมดหน่อย มาแดดไม่เข้านะ แสงไม่สวยนะประมาณนี้ โอเคจะ อัปเดตหน่อยหนึ่งนะประมาณนี้ดีกว่า อัปเดตนะครับอัปเดตรูปนะจะได้นั่นนะครับ โอเค ตั้งอะไรอีก ก็ไม่รู้นะอาจจะใส่เติมเมฆสักหน่อยหนึ่งนะ แสง exposure มันสว่างไปนะอาจจะหรี่ลงมาหน่อยหนึ่ง นะให้มันดูเห็นตึกบ้างนะ สว่างไปโอเคนะครับ ประมาณนี้นะสว่างลงมาหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับทีนี้เราสามารถใส่ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ต้นไม้นะก็ใส่ต้นไม้ได้เหมือนกับตัว เดี๋ยว เรา save ไว้ก่อนดีกว่า save scene ไว้ก่อน เราใส่ต้นไม้ได้นะครับนี่ใส่ต้นไม้ได้นะ ใส่ต้นไม้ เลยนะทีละต้นเลยนะ ขยายตรงนี้ขยายเล็กใหญ่ให้เท่ากันนะ อะไรประมาณนี้นะ คร่าวๆนะใส่ พวกอะไรได้บ้าง ใส่พวกรถดีไหมรถสักหน่อยหนึ่ง โอเคใส่พวกรถสมมตินะใส่รถหน่อย ใส่รถสักคันหนึ่งเอาเป็นในเรื่องนะ ครับสมมติใส่รถคันหนึ่ง นะครับ นี่ครับนี่ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ Export ออกมาได้นะครับ แล้วก็ไปที่ Image นะบวก Image นะครับปึ๊บติ๊กนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ Detail นะรูปนะ เป็น JPEG นะครับ เอาสูงเลยนะ Motion โอเคนะครับ โอเค โอเค แล้วก็ Export ออกมานะ Start นะครับ เราก็เลือก Select นะครับ ก็ อารมณ์เหมือนใช้ Lumion เลยนะ มันเหมือนไหมเหมือนใช้ Lumion ไหม ผมก็ว่าใกล้เคียงนะ แต่ว่าแค่เอาแค่ต้นไม้แค่อะไรจัด แต่ว่า เราต้องจัดตัว SketchUp 3D ให้มันเรียบร้อยเลยนะครับ ดู CPU ซินี่ นะ GPU วิ่งนะ CPU สัก เกือบ100เหมือนกันนะ นี่โห GPU ก็วิ่งอัดเต็ม100เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะ ในใจว่านึกว่าจะร้อนกว่านี้นะครับ นี่นะครับก็จะได้รูปมานะครับ โอเคแล้วก็จะประมาณนี้อาจจะมาแต่งนู่นนี่นั่นนิดหน่อยต้องใส่ยงใส่หญ้าใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คร่าวๆก่อนนะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะเราอาจจะมาตั้งใน Photoshop แต่งรูปอีกเข้าไปก็ได้นะครับ ปรับสีปรับโทนอะไรเข้าไปได้อีกนะครับ หรือว่าข้างหลังมันดูนี่ไปนะเราอาจจะ เติมข้างหลังหน่อยดีกว่านะ โอเค เติมข้างหลังหน่อยนะ environment นะ horizontal line นะ เติมข้างหลังหน่อยดีกว่านะ นี่เราเติมเป็นตึกไม่เอาเราเป็นภูเขาเป็นป่าดีกว่านี่นะครับเราจะเติมวิวข้างหลังนิดนึง นะจะได้ดูนี่หน่อยนึง เราจะหมุนนะให้มันเป็นป่าเห็นแต่ตรงที่เป็นป่า แล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปอีก ใส่ต้นไม้ใส่มีทำถนนในทีดีนะ แล้วก็นั่นได้นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งช่องเรานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำทีดีอย่างมีความสุขนะครับบาย